ครับผมเคยสังเกตและสงสัยกันบ้างไหมว่าเบาะที่เรานั่งทุกวันทุกวันเนี่ยสภาพเป็นยังไง นี่เลยครับผมนี่อย่างฟองน้ำแบบนี้นะ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับผมเนี่ยสกปรกไม่ได้ไม่เอานี่เบาะผ้าที่คลุมฟองน้ำนะดูนะด้านในเห็นไหมมีรอยสกปรกคราบครับผมไม่สะอาดเห็นไหมไม่ผ่านไม่เอาครับผมแบบนี้เราไม่ใช้ เราไม่ใช้นี่ดู ต้องแบบนี้เท่านั้นอ่ะเห็นไหมฟองน้ำใหม่แบบนี้นะได้แล้วนี่ผ้ารองเห็นไหมตึงเป๊ะนี่สะอาดแบบนี้นะครับผม จุดเล็กๆน้อยๆก็สำคัญนะผมเรื่องความสะอาดของคุณลูกค้าเบาะทุกตัวเราถึงรื้อออกมาซักล้างเปลี่ยนใหม่ครับผมไม่ดีบอกว่าไม่ดีไม่ผ่านบอกว่าไม่ผ่านอันไหนดีเราถึงส่งต่อมอบให้ลูกค้าครับผมใครอยากได้รถดีๆแบบนี้นะทักหาเสได้ใส่ใจทุกรายละเอียดมากกว่ามาตรฐานรถมือสองแน่นอนรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายเสแม็กจัดให้ไป